สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ยายสวัสดีเด้อจ้าเด้อ ยายขออนุญาตเว้าภาษากลางเด้อจ้าพี่น้อง ยายพูดกลางบ่เก่ง แต่เพื่อนๆ ขอมาเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขอมาทางไลน์บ้าง ทางโทรศัพท์บ้าง ให้ยายพูดภาษากลางพะนะ ยายก็เว้าบ่เก่งเด้อจ้าเด้อ ก็ขอโทษหลายๆ จ้าพี่น้อง ยายสิเฮ็ดน้ำจิ้มให้เพิ่น ยายพูดกลางหน่อย เพิ่นก็เขียนมาจั่งซี้จ้า พูดกลางบ่เก่งก็ขอโทษ ยายจะทำให้ดูจ้า วิธีทำน้ำจิ้มปลาหมึกเนาะ นี่จ้า สูตรแซ่บ น้ำ 600 ml ยายทำครึ่งเดียว ยายใส่มะขามจ้ะพี่น้อง ยายใส่มะขามเปรี้ยว มะขามเปียก ไปห้าฝัก มะขามมันเปรี้ยวไม่เท่ากัน พริกมันเผ็ดไม่เท่ากัน เพื่อนๆ ให้เติมได้ทุกอย่าง อันนี้น้ำครึ่งขวดจ้ะ ขวด 600 ml ทำไปครึ่งเดียว แช่มะขามก่อนจ้ะ เดี๋ยวรอสักครู่ ยายแช่ก่อนนะ คลิปยายจะตัดสั้นๆ เพราะว่ายายโหลดไม่เป็น ยายต้องที่ตัดคลิปไป ยายจะไม่ได้กักสูตรจ้ะ ยายจะส่งให้ลูกทางไกลต่อ แล้วก็โหลดลงให้ เพราะว่าสูตรนี้ได้มาจากเพื่อนสมัยตอนยายอายุ 30 ต้นๆ อยู่กรุงเทพฯ เขาเดินมาเขาบอกว่า พี่ทำน้ำจิ้มสูตรหนูหน่อย แซ่บ เขาก็เลยเขียนให้ ยายก็ทำขายอยู่ 10 ปี ขายอยู่กรุงเทพฯ ตอนนี้ยายไม่ได้ขาย ยายไม่ได้กักสูตร ยายจะเอามาลงให้เพื่อนๆ ให้พี่น้องได้ทำขาย มีคนขายหลายเป็นร้อยคนแล้วจ้ะ ที่โทรมาบอกขอบคุณยาย แล้วก็ไลน์มาบอกขอบคุณยาย น้ำจิ้มแซ่บ มีหลายคนมาก เป็นร้อยเลยจ้ะ แต่บางคนไม่คอมเมนต์จ้ะ ก็เขียนมาทางไลน์โทรศัพท์มา ตอนนี้คนยังขายอยู่จ้ะ ช่วงโควิดเขาก็ขายอยู่ เขาขายดีจ้ะ เดี๋ยวยายแช่น้ำมะขามก่อนจ้ะ ยายแช่มะขามเสร็จแล้วจ้า มาชมกันจ้า มะขามนี้มันเปรี้ยวไม่เท่ากัน เพื่อนๆก็เติมได้จ้ะ ตอนเราทำเสร็จเราต้องชิมดูแล้วเติมได้ทุกอย่าง ที่ยายใส่ไป5 ฝักก็มันเปรี้ยวมากจ้ะ เปรี้ยวไม่เท่ากัน แล้วแต่เพื่อนๆจะทำให้เผ็ดมาก เปรี้ยวมาก คนละพื้นที่กินก็ไม่เหมือนกัน แต่สูตรนี้มีที่มาจ้ะ ผู้หญิงคนนั้นเดินบอกพี่ๆทำสูตรหนูหน่อย หนูจะกลับบ้านนอก ก็เลยได้ทำจ้ะ พอทำขายลูกค้าแซ่บ ก็เลยทำเรื่อยๆ ก็เลยมาบอกเพื่อนๆจ้ะ ให้เพื่อนๆได้ทำขายช่วงโควิด น้ำกระเทียมดองใส่เยอะไหม อันนี้50 กรัมจ้ะ ตัวเลขจะเป็นสีขาวมองไม่ชัด50 กรัม ยายจะใส่ไปครึ่งเดียวจ้ะ ยายจะใส่ไปครึ่งหนึ่ง ใส่อะไรบ้าง ใส่น้ำตาล เพื่อนๆ ยายพูดกลางไม่เก่งก็ขอโทษด้วย ยายเป็นคนอีสาน จ้ะ ใส่น้ำตาลใส่เท่าลูกมะนาว น้ำตาลปี๊บใส่เท่าลูกมะนาวจ้ะ 3 อย่างมีน้ำมะขาม น้ำกระเทียมดอง น้ำตาล ต้มก่อนจ้ะ เดี๋ยวยายต้มก่อน ตั้งพอเดือด พอน้ำตาลละลาย พอน้ำเดือด น้ำสุก แล้วก็ปรุงปล่อยให้เย็นจ้ะ น้ำเดือด น้ำตาลละลายแล้วจ้ะ ปล่อยไว้ให้เย็นจ้ะ มาจ้า ตอนเรารอน้ำมะขามให้เย็นก่อน เราก็มาปั่นพริกกันจ้ะเพื่อนๆ บางคนถามยายมาไลน์มาถามยายทำไมไม่ตวงพริกให้ดู พริกเราเผ็ดไม่เท่ากันจ้ะ เพราะว่าถ้าเราตวง น้ำมะขามเราเปรี้ยวไม่เท่ากัน มันก็ไม่อร่อย เราต้องชิม เราเติมได้ทุกอย่างจ้ะเพื่อนๆ รากผักชีใส่ 4-5 รากก็ได้ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่มีจ้ะ ยายใส่ไป2 ราก เพราะว่ามันต้นใหญ่จ้ะ รากมันใหญ่ ยายจะปั่นจ้ะ ปั่น3อย่างนี่จ้ะ น้ำมะขามเย็นแล้วจ้า มาปรุงกันจ้า แต่ก่อนยายขาย ยายใส่ชูรสห่อ5 บาท แต่ไม่จำไม่ได้ว่ามีกี่กรัม แต่ทุกวันนี้ห่อละ5 บาทเขาทำมา5 บาทเขาทำมา39 กรัมจ้ะ แต่ก่อนยาย5 บาท ไม่รู้กี่กรัมยายจำไม่ได้ ยายเทหมดจ้ะ น้ำเท่านี้เทหมดเพราะว่าเครื่องมันเยอะ มันเผ็ดมาก มันเปรี้ยวมาก แล้วก็ใส่อันนี้ไปมันก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆ ยายก็ขอโทษด้วยยายพูดกลางไม่เก่ง มาปรุงกันจ้า มีคนถามมาว่ายายใส่แป้งข้าวโพดได้ไหม จะได้เข้มข้น ยายไม่เคยใส่จ้ะ ถ้าอยากให้เข้มข้นเราก็เติมน้ำมะขาม เติมพริก จ้ะ จะได้ข้น เติมพริกเยอะๆ เติมมะขามไปเยอะ เราก็ได้น้ำเท่าเดิม แต่มันเข้มข้นนะจ๊ะ แต่ถ้าใส่แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพดอะ แป้งมัน แป้งอะไรที่ให้เหนียวนะ มันเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นจ้ะ อันนี้เราทำน้ำจิ้มปลาหมึก ถ้าเราอยากให้ข้นเราก็เติมเครื่องลงไปจ้ะ น้ำเท่าเดิม เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ สูตรแซ่บเนาะ มีที่มาของสูตรจ้ะ แต่พ.ศ. 2540นะจ๊ะ มีเพื่อนคนหนึ่งเดินมาให้ยายขาย ให้บอกสูตรยาย ขอบคุณผู้หญิงคนนั้นมากๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาอยู่จังหวัดอะไร แล้วไม่ได้ถามเขาเนาะ5 บาท สมัยก่อนไม่รู้กี่กรัมเทหมดจ้ะ แต่นี่วันนี้ยายใส่ไปตรงนี้จ้ะ ยายซื้อมาเป็นโลเนาะ เพื่อน ชิมได้ทุกอย่าง เติมได้ทุกอย่างจ้ะ เราชิม เราก็เติมได้ น้ำจิ้มนี้เรากินกับกุ้ง กุ้งนึ่ง กุ้งเผา ปลาหมึกย่าง อันนี้น้ำจิ้มปลาหมึกย่างจ้ะ แต่ว่าเรากินกับหมูลวกอะไรก็ได้ แล้วก็เติมเกลือจ้ะ สูตรแซ่บสูตรมีที่มา แม่ค้ามาบอกเองจ้ะเนี่ย ยายเป็นแม่ค้าอยู่10 ปี 11 ปี 10 ปี 11 ปีประมาณนี้ ยายขาย ที่รู้ว่าแซ่บลูกค้าคนเดิมมาซื้อก็บอกว่าน้ำจิ้มแซ่บมาก นี่ช้อนแกงจ้ะ เราใส่ไปช้อนหนึ่งก่อน ชิมดูเราละลายก่อนจ้ะ เราละลายเกลือให้ละลายก่อน เพราะว่าถ้าเกลือไม่ละลายถ้าเราชิมไปมันก็จืด พอเกลือละลายหมดมันจะเค็มทีหลังจ้ะ เพราะว่าสูตรน้ำจิ้มปลาหมึกเราล้างปลาหมึกด้วยเกลือ เกลือจิ้มเกลือมันจืดมาก เวลาเรามาทำน้ำจิ้มตอนเราต้มน้ำมะขามเราชิมดูว่ามันจะออกเปรี้ยวหวานตามจ้ะ พอเราทำเสร็จมันจะเผ็ด รสเผ็ดมาเปรี้ยวมาหวานกลมกล่อมกับผงชูรสนัวๆจ้ะ ทุกอย่างทำต้องใส่ชูรส ถ้าไม่ใส่ชูรสไม่ได้ขายหรอกจ้ะ นี่ยายเคยเป็นแม่ค้ายายเคยขายปลาหมึกมา สูตรนี้ก็คือสูตรแซ่บ ถ้าเกลือละลายเรา ถ้าเกลือละลายแล้วเราชิมดูก่อน ถ้ามันจืดอยู่ ถ้าไม่แซ่บก็ ถ้ายังไม่นัวเราก็เติมเกลือได้จ้ะ แต่ชูรสห่อ5 บาทสมัยก่อนเทลงหมดจ้ะ ยังจืดจ้ะ ยังไม่พอเกลือ ยังอ่อนเกลือ เราเติมไปอีก ครึ่งช้อนจ้ะ ทุกอย่างเราเติมได้เพราะว่าพริกเราเผ็ดไม่เท่ากัน มะขามเราเปรี้ยวไม่เท่ากันจ้ะ ทุกอย่างเราเติมได้ ถ้าใครจะทำขายก็ทำขายได้เลยจ้ะ มีหลายคนเป็นร้อยคน ยายคิดว่าเป็นร้อย เพราะว่าโทรมาบอกยายว่าขอบคุณยายมากๆ ว่าทำลูกค้าแซ่บมาก ลูกค้าบอกน้ำจิ้มเขาแซ่บมาก แต่ยายไม่ได้ทำให้เขานะคะ เขาทำเองขายเองเขาบอกลูกค้าเขาแซ่บมาก ก็แสดงว่าเขาทำอร่อยจ้ะ คนขายทำอร่อยเนาะ ช่วงโควิดที่แรกก็กลัวอาหารทะเล ถ้าเรากลัวเราก็อดเนาะ ช่วงนี้ขายดีมากจ้ะ สูตรก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์ ที่เข้ามาชมจ้ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้จ้ะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า